ที่นี่มีหอดทอ4ทอ5แล้วก็ให้ไล่ใหญ่ที่สุดมีหอดทอ6แบบบางใหญ่ๆบ่มีลมนะครับ แต่ว่าคืนนี้โดนแห้งมาเฉลยพี่น้องว่าบังให้ไล่ที่เด็ด ของทุ่งไชยปีนี้เป็นอีหยัง บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวรุ่งจะพาพี่น้องมาเบิงบั้งไฟตะไลครับผมอยู่บ้านทุ่งไชยตำบลทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับผมบั้งไฟตะไลอยู่นี่เนี่ยจะบ่คือหม่องอื่นนะครับหม่องอื่นจะมีลมกลางลงมาแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยบ่มีลมนะครับจะใส่กรงใหญ่ๆแทนนะครับบั้งไฟทอ3ทอ4เนี่ยกรงเนี่ย ใหญ่ซ้ำบั้งไฟทอ10อยู่กาฬสินธุ์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ อยู่นี่จะเป็น2หู้จะบ่เป็น4หู้คือทั้งพุ่นแต่ว่าหูสึกว่าปีนี้มีฮอดทอ4ทอ5แล้วก็ให้ไล่ใหญ่ที่สุดมีฮอดทอ6เดี๋ยวจังไดจะไปเบิ่งน้ำกันนะครับบ่ฮู้ว่าทอ6เพิ่นเฮ็ดจักหู้แต่ก็2หู้นี่ มันจะขึ้นได้บ่หรือจังไดแต่ได้ยินแว่วมาว่าเป็น4หู้นะครับมองจุด นะครับจะอยู่พุ่นนะครับอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตทีมงานเพิ่นลงไปเบิ่งใกล้ๆไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ
เสิร์ฟน้ำเย็นเด้อกินให้เพิ่นแน่
จริงๆข้างล่างนี่เพิ่นจะบ่ให้ท่านผู้ชมลงไปนะเพราะว่าย่านเกิดอันตรายแต่ว่าอันนี้ผมจะขออนุญาตเพิ่นลงไปนะครับแล่นลงมา
เห็นว่าก็ได้กินให้เพิ่น เพิ่นอุตส่าห์ มาเสิร์ฟ
เมื่อยแห้งย่านบ่ทันนี่นะครับคือบั้งไฟตะไลเป็นเอกลักษณ์ของทาง
บ้านทุ่งไชยเหรอครับ
บ้านทุ่งไชยครับผม
ครับครับครับ
ทอ3ทอ4แต่ว่ากงเนี่ย ใหญ่ปานตะไล10 ล้านนะครับเพราะว่า อยู่นี่ต้องใส่กงใหญ่เพื่อที่จะให้มันเบาทำเวลา นะครับจะบ่มีลม
ครับ
ครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาเบิ่ง
ครับครับ
ลีลาการจุดนำกันว่าจะเป็นจังได
ครับ
อันนี้ทีมงานหยังครับ
ทีมงานนี่ครับเสื้อ
เสื้อ ซุ่มราช
สีทุ่งไชย
สุมราชสีห์ทุ่งไชย
ครับครับครับ
อันนี้น่าจะเป็นขนาดทอ4เป็นบ่ครับ
ครับสามวันนั่นแหละ
สามบ้วนนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งความใหญ่ของกง บ่มีลมนะครับ แต่ว่าทำเวลาได้เป็นร้อยวิก็มีนะครับ อันนี้ สุดยอดเลย เมื่อยเพราะว่าจากหมู่พุ่นลงมาพี่ไกลผมเฝ้าแล่นนำลงมาคายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่ง น้ำกันเรื่อยนะครับ ทอ3ทอ4ทอ5ที่เด็ดคือ ทอ6
โอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟ
บังอยู่ทั้งหัวผมนี่ขนาด6นิ้วนะครับผมอยู่นี่บริจุดขนาด6นิ้วมาดนแหละนะครับ นี่พี่น้องจะได้เห็นมือนี่นะครับ6นิ้วปกติเนี่ยจะยาว หลายเมตรนะครับ6เมตรนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ยาวประมาณ2เมตรนะครับเนาะแต่ว่ามีแค่2หูนะครับ เนี่ยบังใหญ่ๆนี่2หูมาเบิ่งน้ำกันว่ามันจะขึ้นแบบใดนะครับ อันนี้ เป็นเอกลักษณ์ทั้งนี้ อันนี้บ่ได้กลางลมนะครับทั้งนี้จะเฮ็ดกรงใหญ่นะครับกรงใหญ่เพื่อที่จะให้มันต้านลมลงมาแล้วก็สิ มี ไฮไลท์ที่บ่เคยมีอยู่นี่มาก่อนนะครับ เดี๋ยวจังใด เป็นจังใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่นี่บ่มีเลยนะครับ มีปีนี้ปีแรก ที่พี่น้องจะได้เห็นอยู่นี่บ้านทุ่งไชยตำบลทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่า6นิ้วเนี่ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าสิมีแบบบ่เคยเฮ็ดเลยก็มีครับอยู่นี่เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งซากบั้งเมื่อกี้นะครับมันตกบ่ไกล เพิ่นลากมานะครับคุณนะครับ กำลังลากมานะครับ อันนี้จะบ่มีลมนะครับแต่ว่าบั้งเมื่อกี้นี่ลงเร็วอยู่นะครับถ้าผู้ใดทีมงานใดค่ายใดที่เพิ่นเก่งๆนี่ ลงแบบเบาแห้งเด้มันสิแบบ แบบซาแห้งปีนั้นผมมาเบิ่งแบบโอ้สุดยอดแห้งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งซากนำกันพุ่นมันกำลังลากมาบั้งเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นท่อ2เคิงนะครับเป็นท่อน้อยขนาดท่อน้อยยังเป็นตะเบิงขนาดนั้นแล้ว <laughs> มารอเบิ่ง ท่อ4ท่อ6สิเป็นจังไดนะครับแล้วก็สิมีไฮไลท์ตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อน จะมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าจะเป็นอีหยังอยู่นี่บ่เคยมี เลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบังกร อันนี้ผมถ่ายบ่ทันมันขึ้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบย่างเท่เลยนี่ตัวนี้ เพิ่นก็สิไปเก็บมาเพิ่นก็สิเอาทอเหล้าเนี่ยอาจจะไป รีไซเคิลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้ละหรืออาจจะไปสั่งกิโลขายก็ได้ <laughs> นั่นน่ะเพิ่นกำลังลากมาน่าจะเป็นทอ2เครื่องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอันนี้เป็นทอ2เครื่องนะครับ แม่นบ่ครับ ประมาณทอ2เครื่องทอ3นะครับนะประมาณนี้แหละตัวนี้เป็นทอน้อยขนาดทอน้อยยังขึ้นสวยขนาดนี้
หอนนี้ได้จะไปจับเราเลย ฟันผมคงเย่
โอเคนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังรวบรวมตะไลมาลงมาไว้จุดนี้ ทุกค่ายนะครับมันก็สิไล่กันขึ้นไล่กันขึ้นนะครับฐานอยู่นี่มี3ฐานนะครับความมั่นกำลังจะเกิดหลังจากต่อไปนี้นะครับ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่า
บังต่อไปจะขึ้นแล้วนะครับเป็นขนาด3นิ้วนะครับจุดบังหน่อยก่อน <laughs> ของคุณพ่อหยังครับ
ประสาน
พ่อสารนะครับ
มันก็ได้
อันนี้เป็นขนาด3นิ้วนะครับเดี๋ยวบังใหญ่
สารก็อยู่บ้านใต้บุญ
11 ปีย้อนหลัง
โอ้11 ปีย้อนหลังบ่ได้เฮ็ดโดนหรอบ่ครับคุณพ่อ
11 ปี
21
11 ปี
11โอ้
เอ้ยตะกี้ว่าเล่าละ
แต่ก่อนก็จะว่าไม่กันนี่
โอ้น่าจะเป็นเจ้าสบับเก่าแม่นบ่ครับ
เอ้ยเจ้าสมบัติเก่าสิ
คนมาแข่งคนละว่าก่อนจะได้เท่าเพชร
ที่หยุดไปเนี่ย11 ปีนี่คนบ่กล้าแข่งเลยเดี๋ยวเศร้าเฮ็ดโอ้โห
เอาไปล่ารางวัลหอดซักแก้วให้กันก่อนนะขอนแก่น้เอาไปเนาะ
โอ มาเบิ่งนำกันนี่อันนี้เป็นขนาดแข่งขันนะครับขนาด3นิ้วนะครับแต่ว่าทั้งบุญนี่4นิ้วจะเป็นจุดโชว์ แล้วก็สิมี6นิ้วให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งการจุดนำกันนะครับอยู่นี่จะบ่ได้จุดคือทั้งใดนะครับจะบ่ได้ใส่ชนวนแบบพึบนะครับแล้วก็สิบ่ได้ใส่คบเพลิงแบบทั้งกาฬสินธุ์อันนี้ทั้งไหนจะมาเบิ่งนำกันลีลาการจุดนะครับ
ผมมันต้องผู้เดียวเหนือเลย
ครับครับครับ เขาก็บริวารเด้อ
ยืนจุดทั้งใดครับ
เอาไหมก็ได้
กันในก็ห้องเอาได้ไงเด้อ นะ
ตอนนี้คุณพ่อเพิ่น พร้อมแล้วนะครับ11 ปีขึ้นหลังนี่ว่าสุดยอดว่าสั่น ครับมาเบิ่งนำกันนะครับเบิ่งลีลาการจุดนำกันครับว่าจะเป็นจังไดจุดแล้วนะครับมาดูกันจุดนะครับปกติสิจุด2คนนะ แต่ว่านี่เพิ่นจุดผู้เดียวเลยหมุนผู้เดียวพร้อม โอ้โห สุดยอดแห้งนะครับอู้กับอุ้ยสมสาสมลืออีหลี โอ้โหขึ้นแบบสุดเป็นสุดอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาลุ้นเวลาน้ำกันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องหลบได้ดีนะเบิ่งทั้งฝ่ายได้ดีเพราะว่าอันนี้ผมไม่ล่มนะครับ อันนี้ผมไม่ล่มนะครับ การขึ้นเนี่ยบั้งไฟตะไลตัวนี้เนี่ย การขึ้นจะไม่ได้เลื่อนกันปานใด สิขึ้นอยู่ช่วงประมาณ20กว่าวิไปจนถึง30วินะครับ แต่ว่า สำคัญนี่ก็คือ มองร่องหน้ากงนะ จะเปรียบเทียบกับไฟหางก็คือจะแบบผู้ใด ร่องเบากว่ากันผู้นั้นหลายๆนะครับ เดี๋ยวว่าบางลีลาการลง โอ้ ลงแล้วนะครับแต่ว่าบ่ออกข่างปานใดนะ ลงอย่างเดียว ลักษณะแบบนี้ถือว่า ลงหนักอยู่นะครับลงหนักอยู่ ถ้าบังเบาอีหลีนี่จะแบบปุ๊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 บไปทั้งข่างเลย ฮะเดี๋ยวมาฟังเวลาน้ำกันเดี๋ยวผมจะประกาศอยู่ทั้งพุ่นนะครับ ลงจะไหนครับบังหันนี่ลง เร็วบ่
ลงเร็วขึ้นตามขึ้นอ่อนขึ้นอ่อนค่อยขึ้นอ่อน
โอ้ขึ้นอ้อนบ่ครับบังหันนี่
แม่นค่อยขึ้นอ่อน
โอ้ผมระว่ามันขึ้นสูง
ขึ้นอ่อนขึ้นอ่อน
โอ้สุดยอดเลย โอ้
ไฟมันขึ้นอ่อนขึ้นอ่อน
เดี๋ยวมาฟังเวลาน้ำกันว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวจักวิครับบังหันครับผม69วินาทีนะครับ โอ้ ก็ถือว่า ขึ้นเนี่ยใจเง่านะ เพราะว่าเบื้องจากลงแล้วลงเร็วเนาะ ถือว่าขึ้นใจเง่าเติบบังหันนี่ โอเค เดี๋ยวมารอเบิ่งบัง ใหญ่น้ำกันนะครับ มาเบิ่งทอ4 นิ้วกันครับบาดนี้นะครับ บังแรกจะเป็นของหมูเก่านะครับทำการจุดก่อนหมูนะครับ ไฟตะไล ทอ4 นิ้วนะครับ ความยาวประมาณ1.50 เมตรนะครับ ประมาณ ความยาวประมาณ1.70 เมตรนะครับ กงใหญ่นะครับ มาลุ้นเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไงจะได้จักวิครับบังนี้จุดก่อนหมูครับผมบังแรกนะครับ
เอ้ยบ่เหลือดอกบางนี่นั่น ขึ้นรีบๆวันนี้ ตัวไหน19อ่ะ
ขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสเนี่ยเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่น คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
นะครับเขาจะได้เบิ้งบั้งไฟตะไล4 นิ้วบั้งแรกแล้วนะครับของวันนี้ โอ้ยกงแบบใหญ่แห้งนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบต้านลมลงมานะครับเพราะว่าอยู่นี่บ่ติดลมนะครับ
อัดขาอัดแห้งเยอะ
ตุนเบิ้งน้ำกันมาเพิ่นจุดไฟแล้วมาถอยเข้าบ้านนี่ ตอนนี้ยังมีเสียงนะครับ อู้ เกือบ30 ปีแล้ว ยังมีเสียงอยู่ เบิดเสียงแล้วนะครับมาบังการลงน้ำกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ลงเบาพร้อมนะครับ ทีมงานเขาเจ้าเฮ่เลย เบา สุดยอดเลย นี่ครับ เห็นบ่บ่หูกัน ตึง เดี๋ยวมาฟังเวลาน้ำกันนะครับว่าเดี๋ยวจะบิ103 วินะครับ โอ้ขนาดแบบบักใหญ่ๆบ่มีลมนะครับ แต่ว่าคืนนี้โดนแห้ง สุดยอดนะ ด้วยความหนักเนาะของท่อเหล็ก4 นิ้ว บ่มีลม ที่ลอยนี่ก็ถือว่าแบบสุดยอดคักๆโอ้โหสุดยอดสุดยอด6 นิ้วมาแล้วพี่น้อง6 นิ้วมาแล้วนะครับ เตรียมโตจะเอาลงเตรียมโตจะขึ้นแล้วนะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดทีมงานเพิ่นกะคนเป่าแค้นตีกลองมาทั้งผุนนะครับทีมงานแบบโอ้โหมักม่วนแห้งขนาดเลยสุดยอดนะครับโอ้โห โอ้ มวนคักอีหลี โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะม่วนแล้วบานนี้มารอลุ้นว่าทอหกจะเป็นจังไดนะครับโอ้ยสุดยอด ตอนนี้ทอหกก็กำลังเคลื่อนไปสู่ฐานแล้วครับผมใส่รถ ไอ้ลากไปนะครับเพราะว่าถ้าแบกไปนี่มันหนักเพราะว่ามันใหญ่กว่าหมู่นะบั้งนี่นะครับหลังจากบั้งนี้แล้ว ผมจะมาเฉลยให้พี่น้องว่าบั้งไฮไลท์ที่เด็ด ของทุ่งไชยปีนี้เป็นอหย่าง นะครับหลังจากบั้งนี้แล้วนะครับ
ไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบังไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ตอนนี้ท่อหกเพิ่นกะกำลังตกแต่งอยู่ทั้งรถนะครับพอตกแต่งเสร็จแล้วเพิ่นจังสิแบกมาใส่ฐานนะครับ แล้วก็จะมีบั้งไฟ ตะไลท่อสองกลางลมเป็นหางเครื่องน้ำครับผมจุดแบบปุ๊บปุ๊บขึ้นไปกลางลมตัวนี้ก็จังสิ ปล่อย ขึ้นนะครับมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าจะได้จักวินะครับอันนี้บั้งใหญ่นะครับ ตอนนี้ท่อหกเพิ่นก็ได้แต่งแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่นจะจุดบั้งไฟท่อสองกลางร่มเป็นหางเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวให้ตะกล้องถอยจังหน่อย โอ้ สุดยอด โอ้โหขึ้นแบบ สูงสุดนะครับ โอ้โห อลังการ ครับก็สิขึ้นได้มันต้องเมืองฐานเพิ่นเพราะว่าบังมันใหญ่นะครับทำบั้งไฟลาดบั้งไฟกือนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ บ่ทันร่องนะครับ มาลุ้นน้ำกันว่าจะได้จักวิครับผม โอ้ เมื่อย ผม เรียนออกไปไกลจังเลยมาทันเนี่ย ผมตื่น โอ้ โอ้เพิ่นสี่แล้วเบาแห้งบ่ซั่น เมื่อย โอ้ โอ้ โหน่ะโหน่ะโอ้ โอ้ สุดยอด ตึงโอ้ สุดยอด เดี๋ยวจักวินะครับ ฟังกรรมการก่อนโอ้โหแบบ เมื่อยสุดยอด107 วิ โอ้สุดยอดเลย107 วิ โอ้คักแห้งแต่ว่าหางเครื่องบ่ทันได้ลงอยู่เพราะว่ากลางลมนะเว้ย เดี๋ยวไปเบิ่งซากกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งซากกัน โอ้ ตกบ่ไกลนะครับตรงนั้น นี่ ตรงหลุด นี่ โอ้ โอ้ ของหน้าเพิ่นว่าจุดได้แน่บ่ติ ตัวนี้ท่อคือสิฮ้อนแห้งคักเนาะครับเนาะ โอ้ย โอ้ย ท่อหกพี่น้อง นี่ เบิ่งใกล้ๆที่ล่ะ วานทอพญานาค โอ้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ที่เด็ดของมื้อนี้นะครับซึ่งบ่เคยมีการจุดอยู่นี่มาก่อนนะครับ ว่ามันคืออหยัง ไปเบิ่งน้ำกัน แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมเว้า ในช่วงแต่ก่อนว่าจะมีไฮไลท์มีที่เด็ดที่บ่เคยจุดอยู่ทุ่งไชยมาก่อนนะครับ นี่ครับคือตัวนี้เลยครับ บั้งไฟตะไลทอ4 นิ้วยาว3 เมตรแล้วก็ติดลมน้ำครับตัวนี้จะเป็น4หู้ครับเพราะว่าบั้งมันยาวนะครับถ้า2หู้อาจจะบ่ขึ้นเพราะว่ามันหนักใส่4หู้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับทางกุดว่าแต่ว่ากุดว่านี่จะเป็น6 นิ้ว3 เมตรนะครับแต่ว่าตัวนี้4 นิ้วนะครับ ถ้าย่อส่วนลงมาก็จะเปรียบเทียบก็จะเป็นบั้งไฟ ตะไลล้านแล้วกันเนาะแต่ว่าตัวนี้มันหน่อยลงมานะครับ นี่ล่ม อันนี้ล่มเป็นผาอย่างครับ
ล่มพลาสติกครับ
ล่มเป็นล่มพลาสติกนะครับอ๋อบ่ได้เป็นผาเป็นบ่ครับโอ้ ติกล่มยาวจักเมตรครับอันนี้
ล่ม5 เมตร 45ครับ
5 เมตรถือว่าล่มหน่อยนะครับ
ปกติมันต้อง9 เมตร
ล่มหน่อยนะครับ ไฟตะไลล้านล่ม20 เมตรนะ แต่ว่าตัวนี้มันหน่อยกว่าแต่ว่าปกติต้อง9 เมตรเนาะครับไอ้ตัวนี้ก็สัดส่วนมันลงมาเนาะ แต่ว่าคือหาอันนี้บ่ได้แม่น
สร้างเพิ่นให้เอาส่ำนี้
โอ้ให้เอาซ้ำนี่แม่นบ่ครับ เดี๋ยวมันสิโดนโพด
เพิ่นว่ามันสิไปไกล
โอ้แม่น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 คือมันจะไปตามร่มไกล โอเคเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นแล้วนะครับ จุดจุบันทุ่งไชยเทื่อแรกนะครับ4 นิ้วยาว3 เมตร4 รูกลางร่มครับผมมารอลุ้นรอเบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจักวินะครับ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่
หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดแล้วครับพี่น้องบังนี่จะขึ้นฐานแล้วนะครับเหลือบังน้อย4 นิ้ว อีกบังสุดท้ายนะครับหลังจากบัง4 นิ้วนี่ขึ้นแล้วจะเป็นบังใหญ่นี่นะครับมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันว่าจะขึ้น เป็นจังไดล่มจะกลางสมบูรณ์บ่นะครับอันนี้ ล่มตัวนี้จะเป็นล่มน้อยล่มบ่ใหญ่นะครับ รอลุ้นรอเบิ่งน้ำกัน
เป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ตอนนี้บังไฟตะไลทอ4 นิ้วยาว3 เมตรกลางร่มพร้อมแล้วนะครับบังสุดท้ายนะครับของมือนี้ที่เด็ดนะครับ มาลุ้นเบิ่งน้ำกันนะครับแล้วก็จะมีทอ2กลางร่มเป็นหางเครื่องน้ำนะครับอันนี้ เดี๋ยวมา เบิ่งน้ำกันว่าจะเป็นยังไง กลางร่มสมบูรณ์หรือบ่จะได้จักวีนะครับ
คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ตอนนี้ กำลังแต่งอยู่นะครับแต่งไก่แล้วนะครับทุกคน จุดบางน้อยแล้วนะครับ
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
จุดบางน้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวมารอบังใหญ่นะกันบาดนี้ นะครับ
ต้องเศร้าอุตาให้บุญมันไปได้เบิกฟ้าบูชาพญา
บางน้อยก็ขึ้นไปปกติกลางลมปกตินะครับ
พี่น้องมันต้อง
แต่ว่าที่เด็ดอยู่บางใหญ่นะครับทุกคน
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมนะ
ธงเขียวขึ้นแล้วครับทุกคน
เทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน
ธงเขียวขึ้นแล้วนะครับ
โอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแสนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
จุดแล้วครับ จุดแล้วนะครับ เบิ่งน้ำกันนะครับ
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขน
ไปแล้ว โอ้โหขึ้นอย่างสวยงามเลยครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย มาลุ้นเบิ่งน้ำกันนะครับว่าลมจากกลางสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ สุดยอดมาก
นี่เป็นเจ้าฉบับ รุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่ นะครับอายุ20 กว่าปีเองนะครับคุณครูอุดมศักดิ์พรหมจิต
ผู้เบิ่งจังหวะ
ยังไม่หมดพี่น้องครับโอ้โห
ปล่อยลมนะครับ
ลุ้นหมดแล้วกลางไหมครับ
รุ่นลมนะครับรุ่นลมนะว่าจะลมกลางบ่
ล่มไม่กลาง อากา
กลางออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เอากลางแล้ว
กลางแล้วสวยงามนะครับลมสีฟ้านะครับโอ้โห
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยพี่น้องปรบมือนะ อาบัตเอาแม่ก็ลูกแข่งกันบาทนี่เพิ่นจะหอดพื้นก่อน
แต่ว่าอันนี้เพิ่นจะบ่ใส่ลมใหญ่แห้งนะครับ
พื้นก่อนพื้นก่อนพื้นก่อน
เพราะว่ามันจะปลิวไปตกไกลเพราะว่าต้องน
สวัสดิ์เสวียนอยู่ครับ
ำบั้งกลับขึ้นมานะครับ
ผู้ บางใหญ่อยู่ตรงควัน
เพราะว่าอันนี้บ่ได้ใส่ลมใหญ่บ่ได้แข่งขันนะครับอันนี้เป็นการจุดโชว์ปิดงานนะครับ
โค้งๆ ครับ
ซึ่ง บั้งยาวแบบนี้
ปีนี้พิเศษครับมีหลากหลายขอบคุณทีมงาน
กางร่มแบบนี้เป็นปีแรก ของทุ่งไชยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ครูเต่าครูอุดมศักดิ์พรหม
ตั้งแต่มีประเพณีมา
เสียเจมนายห้อยเจม
นี่แหละครับโอ้โห บั้งสั้นขึ้นจังไดบั้งยาวขึ้นจังสั้นเลยครับแน่นอนแห้งครับผม
จากโตโยต้าโอจากหมู่ 3 นี่มาเยอะครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับ
ขอบคุณทีมงาน
ตอนนี้ก็
มากๆแล้วก็หมู่ 8อีกนะครับที่มีบั้งไฟมาเสริม
กางร่มทำเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับ
นะครับ
ผมจะจับ ถ่ายจนหอด
สุดยอดเลยนะครับสวยงาม
ตกพื้นเลยนะครับ
ขึ้นได้แข็งมากๆนะครับ
มาเบิ่งนำกันว่าจะได้จักวินะครับ
ขึ้นได้ดูสวยแข็งแรง
โอ้โห
ปลอดภัยด้วย
นิ่งเลยบัดเนี่ย โอ
ครับนี่ก็เป็น้ จุดเริ่มต้น ของการพัฒนาต่อยอดในปีต่อๆไป
นิ่งเลยขนาดอันเนี้ย
นะครับนับว่า
ขนาดลมบ่ใหญ่นะครับโอ้สุดยอดแห้ง
ประสบผลสำเร็จนะครับ ค่ายของหลานนะครับหลา
สุดยอดมาก
นเจ้าฉบับหมู่ที่3นะครับครูเต่าเป็นหลานนะครับครูอุดมศักดิ์โลกิจนี่ ปีนี้ถือว่าปีก่อนๆมาก็ถือว่าสุดยอดได้ต่อยอดพัฒนามาเรื่อยๆนะครับนี่คือ
เบาบานเนี่ย โอ้ สุดยอดนะครับ
คนยุคใหม่คนรุ่นใหม่
กสิทำเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้
มีแนวคิดพัฒนาต่อยอดนะครับให้ดีกว่าเดิมพัฒนาก้าวหน้ากว่าเดิม นะครับขอชื่นชมนะครับในความสามารถ ของครูอุดมศักดิ์พรหมจิตครูเต่าและทีมงานทุกๆคน
ทำเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับ
ของค่ายใหญ่หมู่3ค่ายลูกศิษย์ของครูเต่า
โอ้บ่ลงจักเทื่อ
มีหลายท่านนะครับขอบคุณทุกๆคณะ
สุดยอด
นะครับหมู่ที่
แต่ว่าก็ต่ำแล้วล่ะครับต่ำแล้ว
3 ให้ละบังไฟลูกฮอดเพื่อนหรือเปล่า ว่าผมมองแนมแต่บังแม่เพื่อน <laughs> ลงแนมลูกเสีย
ใกล้แล้วนะครับ
โอ้สุดยอดครับลงตาแม่ลงตา
สุดยอดเลย
สุดยอดครับนี่คือการพัฒนาต่อยอดของคนรุ่นใหม่ เอาเทคโนโลยี ข้อมูลที่มันทันสมัยเสริมใส่เข้าไป สุดยอดครับสุดยอดครับแล้วก็มีลูกศิษย์ครูเต่า
ใกล้แล้วนะครับ จากพื้นถึงตรงนั้นน่าจะประมาณวัง 20 เมตรแล้วนะครับ
สุดยอดเว้ยเต่าเว้ย เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับว่าจะลงเป็นจังไดนะครับ
ครับเป็นการต่อยอดสืบสาน รักษา
โอ้สุดแล้ว
ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเอาไว้ให้ยั่งยืน
นะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน
เหลือประมาณ10 เมตรนะครับโอ้โห
ขอบคุณร้านค้าทุกร้านค้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวงาน
เด็กหน่อยไปเก็บ ตึงโอ้โหสวยงามครับทุกคนโอ
ปั๊บ คืน เท่าใดมัน้เท่าใดถามว่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับสำหรับบั้งสุดท้ายก็ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับทำเวลาได้ 208 วินาทีโอ้สุดยอดเลยสำหรับบั้งไฟแข่งขันกับ เวลาหลายสุดก็คือ 116 วินาทีนะครับ ไฟน้อยนะครับ โอเคครับคลิปหน้าบ่าวรุ่งสิไปไสก็ฝากกดติดตามนำแน่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
รู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มา